มากก็นั่นแหละ แต่บักแต่แต่ปันอยู่ในเครือข่ายเนาะ ทั้งเสพเนาะ ต่อมาเนี่ยเสพชนิดที่ว่า ด่าพ่อด่าแม่เด้บักเนี่ยด่าพ่อด่าแม่เอาแต่ใจ
โอ้
เอาแต่ใจเพราะว่าเป็นลูกชายคนเดียว
มึงนี่รู้ดีจริงๆเลยนะ
แล้วตาชาญเพิ่นสิ
ดูตามึงมันส่อนข้างนึงน่ะ
รักลูกชายคนนี้มากเพราะเป็นลูกชายคนเดียว อ๋อหลวงพ่อเดือนชัยเคยว่าเป็นคนกาฬสินธุ์อ๋อนั่นแหละ
มึงพูดไม่หยุดเลยนะ
มันติดยามาตั้งแต่น้อยเด้อค่ะเด้อตั้งแต่เริ่มเป็นบ่าวใหม่ๆ
ให้นาแตน่ะจับมึงเข้าคุกหน่อยเอ้ย
มันไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มเป็นนะเพราะปัจจุบันนี้มันก็ติดเหล้านะคะกินก็พอน่ะนะเป็นประจำแล้วก็บักแต่แต่นี่เด้อโตขึ้นมามันก็มีคดียามันบอก
อย่าถือว่ามึงอยู่เมืองนอกนะเว้ย บาด อีนี่มันเขาเขียนบทให้มึงแน่ๆเลยอีตาส่อน
พอมีคดียาแล้วเขาก็เลย ให้ลูกเขาเนี่ยไปบวชนะ ไปบวชแล้วก็เรียน มาสิติว่าเรียนมา 12ปีบ่แม่นหยังเด้
มึงเล่าเป็นละครฉากฉากฉากเลยนะมึงอ่ะ
กินยาแล้วใส่ผ้าเหลืองแล้วก็เรียนไป
เออ แปลกจริงๆไง
ในขณะที่เรียนในผ้าเหลืองน่ะนะ ก็เสพยาไปน้ำ
ปาด
โดบเหล้าไปน้ำนะ อันนี้ข่อยบ่ได้มโนเด้ข่อย
มึงไม่มโนหรอกอีห่า
ได้รับข้อมูลจากเทวดาอย่างละเอียดมาเลยได้เนี่ย เพราะว่า
มึงอ่ะต้องเข้าวัดฟังธรรมบ้างนะอีต้าเอ้ย
กะโดบไปน้ำในขณะ อยู่ในผ้าเหลือง เบิ่งมันสร้างเฮียนสร้างกันว่า
มึงสรรหาไปเว้าน่ะตามึงถึงได้ส่อนไงเพราะว่าชาติที่แล้วมึงปากหมาไง
ไปเสพอยู่ในผ้าเหลืองว่าบัดนี้ แต่มันที่ว่ามันจบปริญญาตรีปริญญาโทน่ะ
โอ้โหมึงมโนแม่งทุกเรื่อง
มันบ่แม่นว่าจบทางโลกนะ
แม้กระทั่งเรื่องลุงมึงก็มโน
มันจบทางธรรมคือไปเรียนมาแล้วก็
เรื่องคนอื่นมึงก็มโน
ไปบวชไปเรียนจังซี่นะไม่ได้จบปริญญาตรีทางโลกเหมือนแม่น้องชมพู่นะแม่น้องชมพู่นะเขาจบปริญญาทางโลกนะ
โอ้ยแหมรู้จักอวยด้วยนะมึงอ่ะ
ปริญญา ข้าเจ้าจะเป็นคนที่เวลาพูดจาเขาจะมีสติแล้วก็เป็นคนที่กรองคำพูดก่อนที่จะพูดนะแม่น้องชมพู่นะเขาเป็นคนฉลาดนะ ลูกหาคนนี่นะแล้วก็เป็น
อวยจริงๆอีห่า
ลูกหาคน โอ้ยบักแต่ที่ว่าจบปริญญาตรีก็ตีได้ คนจบตีคนเดียว
ดูถูกเขาขนาดนี้เลยอีห่า
บักแต่ก็ตีน่ะ เรียนในผ้าเหลืองน่ะ
ป๊า
เรียนหนีคดีซื่อๆมันบ่พอกะละดอกค่ะพี่น้อง
ดดูมึงเว้าเอา มึงนี่เลวได้ใจจริงๆมึงเข้าไปบวชไป
พอกระเทินนะคะเรียนมีหน้าละมันปัญญาอ่อนนิดๆนะ
นู่นน่ะ
ควายนิดๆมันจะฉลาดฉลาดเหมือนตุ๊กแกเปลี่ยนสีเลยกลับไปกลับมา
ไปบวชไปบวช ไปบวชชี เข้าไปบวชชีไปเดินจงกรมมามึงอ่ะ
ฝั่งนี้เห็นใครท่าจะมีเมียใหม่ก็เอาละบัดทีนี้ <laughs> คิดเหลือกับบักเน่เนี่ยจะไปทำมาหากินที่สมุทรปราการนะ
อีมโน มโนได้ทุกเรื่องทุกราว โอ้ ย
สมัยก่อนน่ะ
สุดยอดจริงเลยดูหน้าตามึงสินะ
บ้านที่มาอยู่บ้านกกอกยังเป็นทางเกวียนนะเป็นป่าสุดๆเลย
หน้าตากูไม่สวย มึงอัปลักษณ์มากกว่ากูอีก
ไม่มีใครเที่ยวไปเที่ยวมาก็เลยกลายเป็นแบบว่าคอมมิวนิสต์ไง
อีห่า สรรหาเว้าเขาไปทั่วไปทีบ
บักแต่มันบวชหนีคดียาวิตามิน
คิดได้ยังไงเนาะ
นี่บวชบังหน้าไม่ได้บวชแท้นะเอาผ้าเหลืองมาคลุมเฉยๆนะแล้วก็ไปเจอผู้สาวในผ้าเหลือง
ป๊า ด มึงนี่เนาะ ป๊า ด
แล้วผู้สาวคนนั้นน่ะเขาเห็นเขาร่ำรวยไงมีฐานะก็อยากไปเกาะผู้หญิงใช่ไหม
กูอยากรู้ไอ้นางฟ้าของมึงน่ะที่เอาคลิปมาให้มึงน่ะ
เพราะว่าเขา พวกเขาเจ้าน่ะเป็นคนขยัน ก็เลยจีบคือกันในขณะผ้าเหลืองนั่นแหละแต่ยายจันลอง
มึงสารเลวแท้สารเลวอีหลี สันดานเลวชาติชั่ว
จันไล่แล้วก็บอกเนาะว่าอาจจะมีการเสียกันได้เสียกันนะมันก็บ่รู้คือกัน อาจจะได้เสียกันในขณะอยู่ผ้าเหลืองนะ เพราะว่า บักกะนีมันก็ เห็นไผรวยบ่ได้เนาะ แต่น่ะเขามีนิสัยเห็นคน คนไหนรวยไม่ได้ แล้วทีนี้ก็เลยสึกออกมาสึกออกมาก็ไปอยู่นำเขานั่นแหละ พวกเขาก็มีฟาร์มหนูเนาะ
ชาติชั่วจริงมึง
มีฟาร์มหนู
ชั่วไม่มีใครเกินนะอีต้ามึง
แต่เมียเขาเป็นคนขอนแก่นเขาขยัน
สุดยอดจริงเลย
แต่บักเน่ก็บ่เป็นคนขยันดอกไปหา บ่แม่นบักแต่ก็บ่แม่นใช่คนขยันไปหาหลอกเขาเนาะพ่อแม่
เลวหลาย เลวจนบ่มีไผ
อยู่ไปอยู่มาพ่อแม่ก็
เทียบได้เลยอีนี่นะ
พ่อแม่ผู้หญิงไล่ออกบ่ แม่นบ่
สิ่งเลวๆที่มึงทำไว้นะอีต้า
ก็หลอกเขานั่น นั่นนะ
อีห่าลาก มึงชาติชั่ว
นั่นแหละเพิ่นก็เลยไล่หนี
มึงเป็นผู้หญิงที่แบบว่า
แต่
ขี้เหร่แม้กระทั่งหน้าตานิสัยสันดาน
ที่หนีออกมา ไม่ใช่ว่าขโมย
มึงขี้เหร่หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
มาด้วยกับหนู200ตัวนะ
มึงจำไว้เลยนะ
คือหนีออกมาก่อน
ถ้าคดี
แล้วค่อยวางแผนกลับไปขโมยหนูทีหลังเด้
จบลุงบริสุทธิ์ กูจะกระทืบหน้ามึง
ว่ามันว่าถึงเขาไล่ออกแล้วนี่สิขนเสื้อผ้าเอาหนูไปนำเด้ไม่ใช่
อีห่า อีสารเลว
กลับไปขโมยทีหลังแล้วก็ไปขโมยหนูทั้งทีมด้วยซ้ำไป
มึงเลวได้ใจจริงๆเลย มึงไม่เคยเห็นใครเลวเท่ามึงเลยอีห่านี่
ตัวไหน